สวัสดีครับพี่น้องชาว ยูทูบ ครับ ไปแล้ว <laughs> ขาครับขา
ติดติดอยู่
ยังแรงๆนะครับ อันนี้ก็ประมาณสองหาได้อยู่บ่ขาดสองหาแต่ว่าป่ายังเหลืออยู่ครับ มาจมก่อน แอบก็โพดครับเอียงเลย นี่ก็ เพิ่นไปหาหินมาห้องครับแล้วสับทางปามถาแล้ว ดูครับ ถ้ามีน้ำอยู่ไม่ติดหรอกรถอ่ะ
น้ำไหลตลอดนะนี่แกมาแล้วนี่แก ซัดนี่มาเลยเนี่ย เนาะ
เพิ่นไปใส่ปะ แกเอาก้อนใหญ่เราดูเรามันมันป้านค่อยดู นี่ถ้าลองทางปั๊ม
ลองทำปลามันขึ้น
นานาก็ก็ขึ้นแล้ว
ใช่วันนั้นที่ว่าลมลมตรงนู้นที่ผมที่เราทำกับยอบ ก็นี่แหละ
นี่ครับเป็นไปแบกหินมายันป้านอยู่
ลองตามปาล์ม
ป้านลอยออกหน่อย
รออะไรก่อน
ขึ้นขึ้นลงบัด
รอขึ้น รถมันอยู่หน่อย
ร้านแค่เดียว
มันไม่ต้องให้รอก่อน เพื่อขึ้น เดี๋ยวเราจะพลักกัน ปูหน้านี่ปูข้าวตาย
ดิมดิมเอาเอา
ไปปูข้างล่างเลย
เป็นพวกตรงนู้นตรงนี้ ตรงนี้เป็นผู้
ดูไม่ได้ไปแล้วดูปอดรอก็ไม่ได้ตัดเป็น
ถ้ามีน้ำมาเพื่อไหมมันไม่ติดนะถ้ามีน้ำ
แล้ว
นี่มันก็ติดได้หมอ เมื่อนี้นะนะ
ไม่เราเราคุดหรอก
ฮะพุทธ นี่ตรงนู้นก็ก่อสร้างเอาบล็อกมาต้นเอา พุทธได้
มันไม่กี้เหรอ
มาฮักหลาก็ อ่าไม่ได้ก็ตรงนี้เลยตรงนั้นก็เยอะ
วันนี้ไม่ได้เลยนี่เราปูพอดีเลย ตัวหน้า
มาอย่างไม่ยากเอา
เลือดตรงนี้ไม่ขึ้น
มัน
เลือดตรงนี้ไม่ขึ้น
ขึ้น
ฮะ ไปด้านล่างก่อนกัน
ไม่ของกันก็ขึ้น ชูพลังโลที่ชู
นั่นนั่นรู้อะไรกันได้อะไรไม่ได้
เนี่ย
ได้แล้วรู้อะไรกัน ที่เป็นไอ้โดนความหน้ากูตอน เดี๋ยวตัวดันน้อยๆดันน้อยๆผมไม่ดูผมตีขึ้นขึ้นเลย
ดู
นี่มันว่ามันว่าร้อยจังหู
ปอด เบรกประทานเลยตรงเนี้ย
ใช่
ด้วย
มันประกาศตายอ่ะ
มันว่าด้วยเราไม่ด้วย
ลงหน้าหน้าก็ขึ้นเลย
มันประกาศใต้ ชูใต้ยูทูบลงได้
มัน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 
ครับลงยูทูบ
ปูนะปูไปตามทางแล้วปูไปนะ
<laughs>
เออทางแล้วปูตามน้องน้ำน้ำได้ยัน ทับโอ้มันผ่านไม่ขึ้น
เอา ไปขึ้น
เอาดิม
เพื่อที่ตัวดันน้อยกัน
ยัดยัด
ได้แล้วคนตัวดันน้อย
ยัดยัดเลย
เพื่อดันน้อย อย่ายัดแต่รถจ้างเลย ไปกันคนมั้งไม่มันลงครับ
วะปูป่านอนน้อง
ไม่ได้มีคนป้าได้ลงมึง
เอาไงดีขึ้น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  ล้างมันไม่ดี
รถมันอยู่เอฟกันนะรถเรือนั่นก็ลาดพูด
บัดเย็บยกเย็บยกกันเลย
ว่าไหม
ตัว
มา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 ช่วยดันกันนี่กัน
ตัวนี้เราต้องพอดี
ช่วยดันกันนี่ทุกคนเลย
เอาไป
ไม่ลงข้าม
นี่ก็สร้าง
<laughs> หนึ่งสองสาม
หัวม่วงหัว ไม่ลงเลยที่เอาดึงไปเลย
เอาเลยเอาเลย
ลงลงมาเลย
เอาเลยพ่อ เอาเลยอยากไม่ต้องฮักไม่ต้องฮักไม่อยากอยาก
เร็วเร็วเร็วปั๊มลงก่อน
เอาเอาเอาเลยมัน เอา เอาไม่ต้องฮักไม่ต้องฮักเอามันเอามันตัวพอสอง
เอาเลยเอาเลยน้องบัด ได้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 
พอแล้ว
มันจะลงพื้น
กันก็ผมมาลาก็ไม่ขึ้น
ไม่ยอมขึ้นโลยินเลย
ไม่ขึ้น เอาปั๊มลงบัด โอเคมันมันก็เป็นเป็นลุยมันก็ได้
คุยปั๊มลงก็น้ำน้ำ
ไม่ไม่ไม่ถูกอะไรตี
ครับ
ฮะ
มันมีวินหน้าแล้วที่มัดกันตั้งคุณเดียว
อ๋อบางทีบางทีเลย
เออ
โทษทีเดี๋ยวเราทำ โอเคดันได้ได้เลย
มาครับตัวซอยครับคุณนะ แต่ใส่วิน
กันนั้นจะมีวิน
<laughs> อันนั้นเฝ้าเดียวนะครับแต่ใส่วินหลอก
เออ
ติดแล้วติดแล้วติดแล้ว
ไม่ติดแกครับไม่ติด ในวาอิดไม่เคยติด
<laughs> มาแล้วคนนั้นโชว์แล้วโชว์แล้ว
บ้าดีดูมันเพื่อ ดูมันเพื่อ
ตรง
ใจล็อกใจล็อกของมัน
ใจร้องหน้ากับ แกใจร้องหน้าดึง
ใจล็อก แกจอดอันแหละรถแก
ดูแล้ว
ขึ้นมา
ทุกแล้วนี่
อ่ะพี่เบ้า
จับอันนี้
พี่เบ้ายืนไหมเลย พี่เบ้าเล่าเราไม่เลยนะ รถรถ
ไก่เพิ่นมันจะมีแห้งทรงมาหรอ รอหน้าร้อยเลยนะ
<laughs> ลอยแล้วบอกแล้วจะพลิกแล้ว
รอหน้าร้อย
นี่ระดับขึ้นไปอีกนะเรียบร้อยเลยนะ คว่ำเลยนะนี่ใช่ไหม
ฮะ
เพราะว่าดับขึ้นอีก
งานอยู่ที่
ไม่ไม่ใช่ทุกที
มันมันด้วยตรงนี้
อ่า
มันตาโลอินกันตาโลอิน
อยู่ที่แค่นี้ พี่เบ้าอยู่ที่แค่นี้เดี๋ยวหน้ารีบก็ได้อยู่ที่แค่นี้ นี่อยู่ที่ร้านพี่เบ้าอยู่บ้าน
บอกเลย
ทำเรื่องนอนเลย
เล่นเล่นไม่
ฮะ
ไม่ลองกับโล
ไม่ใช่แล้วมั้ง
เกิดอะไรไหม
มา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 
มามาไปถึงมาดู
เออ
ดู
พอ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 
เที่ยงได้เลย
ทำดีแล้วทำดีแล้ว <laughs> ออกไกลๆมันดีดตายได้ดิม มันขาดดีดอีเลยนะ
เอา
แกแกจะไม่แกรถรถรถมั้งก็ไม่รู้
ลงบัดมาครับช่วยเลย
ไม่ใช่ไอ้ แกพี่มารอรอหน้าวันนี้เลยมา
ลองรักลองนะ
เรายังจะรอประมาณไร
อ่ะนะนะ
เอามาทำอะไร
รอรอวันนี้ป้ารอรอรอเดี๋ยวเราไม่ใช่ กันนะ มาลามาลา
ข้างคนจมแม่ง
อ๋อนู่นเอาไปลิงดึงรอตอนเช้าเลยนะ
มา
นี่อันนี้เชือกนะ
ฮะ
เชือกมัน
เชือก แต่เหนียว มันก็เจ้าห้อง
ข้ามมาว่าเราด้วย
ไม่เลย
ด้วยด้วยด้วย
เราเรา
ฮะ
เรานุ่มกับโน้น
ไม่ใช่ว่าเป็นเกียร์ด้วยกันไหม เออ
คนเอาคนเอาคนรุ่นกันไหม
ดูกันก็ได้
เร่งอยู่เร็วนะเดี๋ยวว่านะ
ด้วยแต่คนนั้น ด้วย
<laughs> เร่งอยู่เร็วอ่ะ ลงบัดมาครับเลย
หมอนี่ก็เราไม่ใช่ขึ้น ไม่ขึ้น
ไอ้ทองมันนี่โคตรไม่ยุ่งเหมือนครับวันนี้ว่าละ
หล่อหน้ามัน
เดี๋ยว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 
ครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ข้าอยู่ข้าว
หล่อหน้ามันรักกันนะ
เอ้า เดี๋ยวเดี๋ยว
หล่อหน้ามันลอย
ครับไอ้ทองมันนะ
ไม่ไม่พอ เอาขึ้นรถขึ้นรถ
เดี๋ยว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 
ดึงลากเลยเอานึง
เฮ้ยเกียร์นึ่งมาเลย
อย่าเทพอย่าเทพ
เป็นแต่พากันยากกันเนาะ เบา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 
เจ็บไปเจ็บไป
เลย
เจ็บไปเลย
เลยเลยไม่ได้ไม่ได้ไม่เลย เอาเถอะ แรงมาแรงแรง
ไม่ใช่แกไม่ถอยใช่ย่ออยู่ดู
แรงมาแรงแรง แรงมา
ก็ใช่ย่ออยู่
ไม่ยอดไม่ยอดขึ้นฟรีอ่ะ
<laughs> สายย้อน
พอพอพอ
<laughs> สายย้อนดิ
ไม่ย่อตัวเย็บได้ไม่ค่อยนะ
สายย้อนนะดิ
เฮ้ยตัวไม่ค่อย
เอาเลยไหม
ไม่ตาลายกันเลยหรอกวัด
ไม่ใช่ใช่ตันดิ
อ๋อ
ใช่ใช่ตอนนี้เราไปเยี่ยมเขาใช่ไหม
ตาตาลายเดี๋ยวมันมันตึงอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอา ตอนนี้รถไปครับ ตอนไหน ก็ตรงนี้ด้วย เอาแรงมาแรงแรงแรง
สวย
ไม่อยู่จน
<laughs> ขึ้นง่ายๆเนาะ วินหาตันไว้นั่น
กล้วยเลยครับ
นี่ตัวนี้นะ
อืมวินวินหาตัน
มาได้มาดม
เนาะ
มาได้ก่อนเลยเมื่อเขาไม่ได้เลย
วินหน้าตัน